บ่ได้ใส่ดอกเด้อ บ่มี
จากมาเข้าแม่หอยตั้งเดิน และคือคำคอไหวให้เขามาดังใจ เธอก็แค่สาวนักเรียนบอก โอ้บอกไอ้ที่พอจอใจสาวแม่หาคนยาไทยห้ามใจไว้กับฟังด้วยน้อง ไอ้บังเคยแม่ห้างคนไทย ฟัง ไอ้ให้คงไทยอยู่ เพราะสิ่งเหมือนทางชูว่าถึงก็หูเลยเนาะเสียเย็นที่เป็นแม่ห้างบ่ได้หาที่แค่พอประสบการณ์ที่คนบางคนที่บอกเลย นิยมนิยมนิยม แต่ยังจะลองสองผู้สร้างศพแต่สาวแต่สาวตาคนเป็นเลยล้านสลายแก่ ถึงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาเวต้องขอพานั่งดีคือสิ่งที่พี่ต้องการ
พี่จอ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  ไม่ได้แต้มครับเดี๋ยวนี้ ถามมาแล้วรับไว้ เออ โอ้ย โอ้ยหนอโอ้ยหนอ เอา ถามไว้ เอา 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 ป้อมหัวเสา อบตเด้อ พยาบาลปีซ่ามาเสิร์ฟเด้อพยาบาลข้อแหงอยู่บ่ นี่ไม่ไผก็เดียวนี่ โอ้ยหนอ มันเหลี่ยมตาวะ อ้าวข้ามไปลูกข้ามไป เรียบร้อยข้ามมาแล้ว ข้ามหรือว่าข้ามข้ามหรือว่าข้าม ส่งไปยังตรงนั้น อีกลูกเดียว เอ้บางคนนี่ด้วยประกายภาษานี้ ว่าจะไหนแก่นางฟ้าทั้งนี้ ถามไปแล้วรับดีๆถามมาแล้วนั่งฟ้าว่าจังไหน ส่งขึ้นไปแล้วก็ตบลงหนาเนี่ยบ่ขาม ว่าน้องแก้ม ก็ปกติโอ้ตีน้ำเพลิน ขามแล้วบ่ขาม ขามมาแล้วออกข้าง ยังบอกไกล เนาะ หากันอยู่7 ลูก <laughs> แก่งนางฟ้าแก่งนางฟ้าว่าจังไหนขามไว้ บ่ขาม18-24นับเอาเลยบาทที่นี่แก่งนางฟ้ามองเกา มองเกา19-24ยังบ่หลายยังบ่หลาย เห็นมองบ่เห็นมองบ่เรียบร้อย20-24เหลือ4 ลูกนับเอาพี่น้อง ขณะนี้ ข้ามเลย ข้ามหรือบ่ข้ามข้ามหรือบ่ข้ามเอาข้ามมาแล้วรับไว้ เอา เรียบร้อยโอ้ยจะมาเรียบโอ้ย พอดีเกมพี่น้อง25-20บ่ห่างครับพี่น้องบ่ห่างเออไปโลดบ่ไปเหี่ยวน้ำไหน ผมสั่นผมยาวผมสิไปน้ำอยู่ <laughs> เอ้าข้ามมาแก่นางฟ้ามาแล้วแม่บ้านระวังระวัง เอาข้ามไปแล้วแก่นางฟ้าว่าจังไหน อ้าว2-1ขามไปโอ้ยหลอดมอง หลอดมองห่าง มอง 4-3 ขับมาแล้วออก ยังไงนั่น เอา หลังเด้อ เอาไป ก็ ออก อย่างนี้ป้ารับลงไปผ่านมาบ้านผ่านมาบ้านผ่านมาแล้วระวังระวังระวังเร็วเร็วเอาข้ามไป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 ทั้งสองทีม ข้ามมาแล้วมาจากไหนแม่บ้าน เร็วเร็วโอ้ย ไม่ใช่บ้านทั้งหมู่สองอีกแล้วเอา ลงน้ำฟ้ามาแล้วแม่บ้านมาจากไหนข้ามไป ข้ามไปโอ้ยส่งเสียงส่งเสียงลูกหลานส่งเสียงเด้อ ส่งเสียงหน่อยค่ะส่งเสียงหน่อย เอาข้ามไปแล้วระวังระวังมาแล้วก็ข้าม เอาในบ้านเอาข้ามไป โอ้ยแห้งไหลมาแรงสองดอกเด้อ มาแล้วมาแล้วระวังระวังข้ามไปข้ามไป เรียบร้อยก็ยัง อยู่ในแดนบดเสีย นั่งฟ้าได้10แม่บ้านได้7 10 ต่อ 10เอาโอ้ยจะส้นกันได้ลูกหลานเอาเบาระวัง เอาระวังไว้แม่บ้านข้ามไป เอานางฟ้าว่าจังไหนถามหรือเปล่าถามมาแล้วแม่บ้าน แม่บ้านว่าจังไหนอย่านอนหลับเด้อแม่บ้านเด้อเรียบร้อยค่ะ นับ10ลูกค่ะ โอ้ยเห็นว่ากระตกแห้งโพดเนาะ7 ต่อ 7นางฟ้าเนาะ8 ต่อ 11นางฟ้าเสือก็ขามแม่บ้านหมู่สอง ข้ามพี่น้องข้ามไปแล้ว เอา เราไป ส่งเสียงหน่อยค่ะส่งเสียงหน่อยค่ะ เอาถือว่าสั่งชื่อสันนะครับพี่น้อง14 ต่อ 8มาไปกินหนักก่อนถึงหนักระวังระวังระวังเราไป เอาข้ามไปข้ามไป ไป โอ้ย ที่เก่าหันหลัง เอาระวังกันพี่น้อง เป็นเกมการแข่งขันเนาะ เอาแม่บ้านหมู่แปดเถอะ ถามไม่ถามเนาะเนาะ แม่หา พ่อบ้านนี่ ถามมาแล้วแม่ฟ้าว่าจังไหน ถามมาเอา นั่น มาแล้วนางฟ้ามาแล้ว เอาในบ้านเสิร์ฟ บ่ห่าง ใครจะอยู่สายนอนรับเป็นหรอบ่ เอาส่งเสียงหน่อยในบ้านส่งเสียงหน่อย เฮ้ย รับลูกไม่ดีอ่ะ เออซื่อๆบ่รับลูก นั่น21-10 ทีมเลยค่ะเธอ เอาข้ามไปไม่บ้านข้ามไว้ข้ามไว้ บ่ท่านได้จบในการสงครามจะฟังตกทหาร ยังบ่ไกล โอ้ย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 20-10เอานั่น เรียบร้อย ข้ามไว้ข้ามไว้ เอานางฟ้าเขาได้ลูกนางฟ้าส่งข้ามมาในโม่มาจากไหนนี่ จะไหนจังสี่จะหลงชนะไปแล้ว เอานางฟ้านางฟ้านางฟ้าข้ามหรือไม่ข้าม ข้ามหรือไม่ข้ามข้ามมาแล้วระวัง ในโม่ เออเอานางฟ้านางฟ้า เอา สองจังหวะ เอาไปไหนที่เขาบอกนอกสองจังหวะบ่ ฮะ โอ้ยสองตัวส่งตอนเข้ามากันในพิซซ่าได้ว่าทำไมเรียกว่าจะบ่ได้มั่วมาถึงตัวไปสนามเลยคุณมา ต้องไปที่สนามเลย อันนี้มั่วมาแล้วเหรอด้วยสายด้วย มันมั่วมาแล้วเหรอด้วยสายด้วย เรียนมาเนี่ย